เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกเปลี่ยนจนปวดหัวครับ แต่ว่าหวังว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่จะให้แฟนๆวอลเลย์บอลไม่ต้องสับสนนะครับ ย้ำว่านะครับการเปลี่ยนแปลงกำหนดการแข่งขันของศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 เกิดขึ้นจากการสรุปของ FIVB นะครับก่อนหน้านี้ผมรายงานไปแล้วนะครับว่าเขาสลับให้คู่บราซิลฝรั่งเศส ไปเล่นในช่วง 2 ทุ่มครึ่งนะครับ แต่ว่าล่าสุดครับ หลังจากที่การแข่งขันระหว่างสหรัฐอเมริกา สามารถเอาชนะแคนาดาได้ 3-0 นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงเรียบร้อยนะครับว่าให้กลับไปเป็นแบบเดิมนั่นเองนะครับ แบบไหนไปดูกันครับ ย้ายกลับไปเป็นแบบนี้เลยนะครับ ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ คู่แรกเนเธอร์แลนด์เจอญี่ปุ่นจะแข่งขันกันในเวลา 17 นาฬิกานะครับ ส่วนคู่ที่ 2 อิตาลีเจอโปแลนด์จะแข่งขันกันในเวลา 20 นาฬิกา 30 นาที และวันที่ 4 กันยาหลังจากก่อนหน้านี้ที่รายงานไปว่าจะสลับคู่นี้ กลายเป็นว่าณตอนนี้บราซิลอยู่ที่เดิมกลับไป 5 โมงเหมือนเดิม เจอกับฝรั่งเศสนะครับ และสหรัฐจะเจอกับตุรกีก็จะเป็นบิ๊กแมตช์เช่นกันนะครับ ดังนั้นย้ำนะครับผู้ที่ซื้อบัตรนะครับ ออกตั๋วก่อนวันที่ 31 สิงหาคมนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้นยังเหมือนเดิมนะครับ ส่วนคนที่ซื้อตั๋วตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนเนี่ย ก็ต้องไปขอเปลี่ยนเวลาที่บูธไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทั้ง 11 สาขานะครับ หากไม่สะดวกนะครับ สามารถไปคืนที่สาขาหลักได้ นี่คือการรายงานล่าสุดย้ำคือการยืนยันครั้งสุดท้ายจาก FIVB ตามโปรแกรมข้างบนนี้เลยนะครับ ส่วนใครไปดูไม่ได้รับชมทาง PPTV HD ช่อง 36 ต้องพัทนีย์จะบรรยายให้ฟังกันถ้าชื่นชอบ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตามในทุกช่องทางด้วยนะจ๊ะ